สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่สองกุมภาพันธ์ปีหกหก คำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด ห้าแปดหนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์ สามแปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าหนึ่ง นะคะ จับคู่ก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด นะ ถ้าเลขคี่ก็หนึ่งห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด เนาะ สองแปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ หกแปดศูนย์ เนาะ ต่อไปสามัคคี วี ศูนย์กับสาม แปดกับหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด ศูนย์สามหนึ่ง สามแปดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่งห้า จับคู่ก็ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งแปด สามหนึ่งหนึ่งสาม เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ซื้อด้วยกันนี่ หนึ่งสามห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ